คือปอมไม่รู้ว่าคิดนอกกรอบเป็นยังไง แต่ว่าเวลาคิดอะไรปอมไม่เคยคิดว่ามันมีกรอบอยู่
คนที่เป็นเชฟเนี่ยจะต้องมีความคิดนอกกรอบอยู่เสมอ
พี่คิดนอกกรอบ นอกกรอบเฉพาะเรื่องคอนเทนต์
นอกกรอบของผมคืออย่าเอากรอบมาใส่ตัวเอง
Out of the box ของพี่เนี่ยคือเรื่องนี้แรงเสริมลบ
กรอบของผมในความหมายผมคือมีความสุขกับการดำเนินชีวิตและการทำงาน
นอกกรอบหรือไม่นอกกรอบ คือเราว่ามันเป็นความจริงที่คิดและทำไปเลยก็จบ
โลกยุคนี้ทุกคนก็โดนบอกให้นอกกรอบ ทุกคนก็จะทำอะไรเพี้ยนเพี้ยนพิสดารพิเรนพิเรนเต็มเต็มเมืองเต็มโลกหมดเลยตอนนี้
เราต้องสนุกกับมันนะฮะสนุกกับการเล่นกับกรอบ
ค้นหาสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เอาสิ่งตรงนั้นมาพัฒนา
มันไม่มีกรอบอยู่จริงๆหรอก
คำว่าคิดนอกกรอบอะไรเงี้ยก็ผมว่าก็เป็นคำเหมือนคำฮิตนะจริงๆเราไม่ต้องคิดอะไรเราแค่ทำ